สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน วันนี้ก็อยู่ในช่องยายพันธุ์นั่งเล่าคือเก่าแหละเนาะจ้า ก่อนสิไปฟังกะ ยายพันธุ์มาอัปเดตเนาะมื้อนี้ ก็ฝากช่องแหน่เด้อจ้า ช่องยายพันธุ์นั่งเล่า วันนี้ก็มีเรื่องมาอัปเดต อัปเดต อัปเดต คือเรื่องของน้องซีแกรม อัปเดตว่าหลังจากน้องขึ้นเวทีร้องเพลง น้ำตาหล่น โอ้ย น้ำตาหยดบนรถไฟ แล้วก็มีเกิดดราม่า เกิดดราม่าขึ้นมาว่า ไม่รู้ FC ฝ่ายไหนของฝ่ายผู้ใหญ่บ้าน หรือว่าฝ่ายของแพรวพราว หรือว่าชาวเน็ต เขาเอาไปเข้าหยิบยกขึ้นมาพูดว่า นี่เป็นเพลงของแพรวพราวร้อง ทำไมน้องซีแกรมถึงหยิบยกขึ้นมาร้อง ไม่ติดลิขสิทธิ์เสียเงินเหรอ พะนะเพิ่นว่า <coughs> มีช่องต่อๆ ทางหนึ่งเนาะ เพิ่นเอาไปเว้า เพิ่นก็ไปลงในช่องของเพิ่น จักเพิ่นประสงค์อะไรไม่รู้ ก็เลย ผู้ใหญ่บ้านก็เลยไปเห็น บอสบิ๊กนี่ไปเห็น ก็เลยเพิ่นเอาช่องของนาริตะแบนด์ ช่องจริงของเพิ่นน่ะ คอมเมนต์ไปว่า เพลงนี้ ช่องของนาริตะแบนด์เข้าไปคุยเนาะ ปอสระอู กู เป็นคนสั่งให้บอสบิ๊กภูมิลินทร์แต่งขึ้นมาเอง ปอสระอึง สระอือ มึง นะพี่น้อง เป็นอีหยัง มึงเป็นอีหยัง เพิ่นว่า ก็บ่อยากเว้าบ่ม่วนเนาะ ยายพันธุ์ก็ได้ เพิ่งเปิดช่องใหม่ เพลงนี้เป็นเพลงของผม สั่งให้บอสบิ๊กภูมิลินทร์แต่งขึ้นมา ให้แพรวพราวร้อง ก็พากันหัด กำหัดร้องอีหยังกันนี่นะเนาะ ก็เพิ่นเอาไปลงในช่องยูทูบ ช่องยูทูบในเวอร์ชั่นของแม่แพรว แสงทอง แล้วก็ช่วงซีแกรมเข้ามา ช่วงซีแกรมเข้ามาเนาะ ก็เลยให้ซีแกรมร้องด้วย ไม่ติดลิขสิทธิ์ บอสเพิ่นเว้า บอสบิ๊กเพิ่นเว้า บ่ติดลิขสิทธิ์ เพลงไม่ติด ใครจะหยิบยกไปร้องก็ได้ ไม่ใช่แต่ซีแกรม หรือใครจะเอาไปร้องทำมาหากินได้หมด <coughs> มีคนขึ้นมาเว้าเนาะ บ่ฮู้ว่า <coughs> เป็น FC ฝ่ายไหน หรือว่าไม่ใช่ หรืออาจจะเป็นพวกชาวเน็ต หยิบยกขึ้นมาพูด แบบโยงไปตรงนู้น แซะไปตรงนู้น แซะมาหาผู้ใหญ่บ้านมั่ง แซะหาแพรวพราวมั่ง กระแซะมาอย่างเงี้ย ก็เลยมันเป็นประเด็น เหมือนเพลงตอนเพลงอะไร เพลงไอ้น้องเพลงกิตดาร้อง บั้งไฟ อะไร ไอ้เพลงบั้งไฟแสน บั้งไฟแสนน่ะ แต่น้องเพลงเอามาร้อง บัดนี้ก็มาน้องซีแกรมเอาไปร้อง ก็หยิบยกขึ้นมาร้องอีกเทื่อหนึ่ง ก็มีปัญหาตอนนั้น ก็มีดราม่าเหมือนกันตอนนั้น บอสบิ๊กก็บอกว่า เพลงเพิ่นสั่ง เพิ่นเป็นคนซื้อเพลงสั่งทำเอง คือใครสิหยิบยกเอาไปร้องก็ได้ บ่เกี่ยว ก็เพิ่นก็บอกมาเทื่อหนึ่งแล้วเนาะพี่น้อง ก็มาเอาเพลงนี้ น้องซีแกรมก็มาเอาเพลงไอ้น้ำตาหยดบนรถไฟมาร้องอีก ก็เกิดดราม่าคือเก่า กระแซะ ไม่รู้ฝ่ายไหนกระแซะไปกระแซะมา ก็ทำให้แบบว่า เพื่ออะไร เขาเอาไปทำเพื่ออะไร กระแซะทำไม ไม่เข้าใจเนาะพี่น้องเนาะ หมู่เจ้าว่าบ่ ก็ผู้ใหญ่บ้านก็เลยออกมาพูด เพลงนี้เขาเป็นคน ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเป็นคนที่สั่งให้แต่งมา ให้บอสบิ๊กภูมิลินทร์แต่งมา ใครจะหยิบยกไปร้องได้หมด ไม่เกี่ยว ใครจะเอาเพลงนี้ไปร้องทำมาหากินอะไรก็ได้ คือไม่ติดลิขสิทธิ์ของค่ายเพลงไหน ที่แม่แพรวเอาไปลงยูทูบช่องเดียวกัน ช่องเดียวกัน <coughs> แม่แพรวก็ร้องเวอร์ชั่นของแม่แพรว ซีแกรมเอามาร้อง น้องซีแกรมเอามาร้อง ก็เป็นเพลงไปเป็นเวอร์ชั่นของน้องซีแกรม ก็ร้องละทำนองเดียวกัน แต่ร้องคนละแบบ แบบว่าเสียงแม่แพรวก็ต่างอีกอย่าง เสียงน้องซีแกรมก็อีกอย่าง แต่เป็นเพลงเดียวกัน เวอร์ชั่นเดียวกัน ลงช่องเดียวกัน คนละเวอร์ชั่น เวอร์ชั่นแม่แพรว แม่แพรวก็ร้องเพราะ เวอร์ชั่นของน้องซีแกรม น้องซีแกรมก็ร้องเพราะ แล้วก็มี FC หลายๆ คนมาคอมเมนต์ แต่มันก็ไม่อยากอ่านเนาะ คอมเมนต์ที่ไม่ดี คอมเมนต์ดีๆ ก็อยากอ่านอยู่ ก็มีคอมเมนต์ดีๆ มาหลายอย่าง ก็บอกว่า น้องซีเกมร้องก็เพราะ แม่แพรวร้องก็เพราะ เขาก็พูด ต่างคนต่างพูดแบบนี้ น้องซีเกมก็เพราะอีกอย่าง แม่แพรวก็เพราะอีกอย่าง ก็เกิดประเด็น ไม่ว่าอะไรก็มีประเด็นเนาะพี่น้อง หมู่เจ้าว่าบ่ มีแต่มันประเด็น กระแซะ กระแซะหน้ากระแซะหลังอยู่นี่แหมพี่น้อง ก็เกิดเป็นชาวเน็ต หรือว่าเอฟซีทางใดกะ ฝ่ายใดกะ เพลงนี้ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็ออกมาเว้าเลยเด้อจ้า ว่าเป็นเพลงไม่สงวนลิขสิทธิ์ คือใครจะเอาไปร้องทำมาหากินได้หมด เพราะว่าผู้ใหญ่บ้านเป็นคนสั่งแต่งขึ้นมาเอง เข้าใจกันนะคะ ก็ยายพันธุ์ก็มีเรื่องมาเว้า มาอัปเดตแค่นี้ล่ะจ้า แต่ก็สิไปอัปเดตมามื้อหลังเด้อจ้า ก็ไปหาเข้าไปเบิ่งในว่าแต่ละมื้อเพิ่นมีหยังแหน่ ก็มื้อนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เด้อ ฝากติดตาม คอมเมนต์ อิหยังบ่ดีก็ผิดพลาดหม่องใด แต่ยายพันธุ์ก็ว่าคิดว่าตัวเองผิดพลาดอยู่ พูดยังไม่เก่ง คือช่องใหม่ ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน ชาวเน็ต ชาวเอฟซี ต้องขอบคุณที่ติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ บ๊ายบาย